สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราจะมา เล่นเกมเหมืองแร่กัน ตอนนี้เรามาติดตามที่ช่อง KaungplayTV เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นเกมนี้กันนะครับ เกมนี้ผมเพิ่งจะมา เล่นสักพักหนึ่งนี่เอง ดูว่าจะมาขุดได้แร่อะไรกันบ้าง อันดับแรก ตอนแรกเราจะไม่มีเงินเลยนะครับ เราก็จะให้ขวาน สนิมมานะครับ ขวานหรือจอบนี่แหละ เป็นสนิมมา แต่ตอนนี้ผมเก็บได้ เป็น ขวานเหล็กแล้ว แล้วก็เราก็จะมี ขวานนะครับ ที่เอาไว้ขุดแร่กัน แล้วก็จะมีเรดาร์นะครับ ที่เอาไว้ หาแร่ ในถ้ำเหมืองของเรา ตอนนี้ผมใช้ เรดาร์ทองแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเราจะไปหา แร่กันเลย อันดับแรกเราต้องมาหาพื้นที่ก่อน จะมีเสียงดังติ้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 ง ครับ ตอนเนี้ยผม ยังไม่รู้ว่าประตูนี้คืออะไรนะ ที่เล่นเล่นแล้วก็จะมีเวลาเรากดเรดาร์ครับ ก็จะมีเครื่องหมายตกใจเนี่ยครับ ขึ้นมา เป็นสีฟ้าก็จะเป็นแร่ที่ มีมูลค่าที่มากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเป็นตกใจสีขาวก็จะเป็นแร่ทั่วไปนะครับ แล้วก็ไป จะมีตกใจสีเขียวนะครับ ที่ผมเจอตอนนี้ ที่แร่สุดๆ ที่ผมน่าเจอนะตอนนี้นะ เป็นตกใจสีชมพูนะครับ เรามาเห็นสีฟ้าละ มาคุยกันไป ครับ ยิ่งหลอดนะครับ ถ้าเกิดเราไปสีเขียวนะครับ ยิ่งตียิ่งลึกนะครับ พลังตีขุดก็จะลึกมาก เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้ผมเลเวล 22 แล้ว ผมก็ยังไม่ค่อยรู้ระบบอะไรมาก แต่เห็นว่าจะมี ตัวเครื่องขุดเจาะเนี่ยนะ แต่เราต้องหาตังค์ก่อน เราได้กระดูกไดโนเสาร์มานะครับ จะมีน้ำหนักบอกด้วย อ๋อ นี่ไงล่ะ กระดูกไดโนเสาร์ น้ำหนักอยู่ที่ 214 กิโลกรัมเลยนะ มาเดี๋ยวเรามาหาเพิ่มกัน มาขุดกัน เราเป็นนักขุด เหมืองแร่มือฉกาจหรือเปล่า เราได้แร่สังกะสีนะครับ เดี๋ยวเราขุดลงไปเรื่อยๆ ว่าเราจะได้อะไรบ้าง ในกรณีที่เราลงไปลึกมากๆนะครับ ขวานเราจะเจาะไม่ได้นะ เขาจะมีลิมิตของเขาอยู่นะครับ ขวานเราจะเจาะไม่ได้นะ เขาก็จะบอกว่าให้เราไปหาขวานในระดับนี้ขึ้นมา ให้เรา สามารถเจาะเข้าไปได้ลึกลงไปอีกนะ ตอนนี้เราได้ทอง อุ้ย ถ้าเกิดได้ทองก้อนขนาดนี้ รวยแล้วเนี่ย <laughs> เรามาขุดต่อไปนะครับ เกมนี้เป็นเกมที่ผมไม่เคยเล่นนะ เพิ่งจะมาเล่น วันนี้นี่แหละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยทองร่วง ทองร่วง ทองร่วง ทองไปไหนแล้วอ่ะ <laughs> ทองหาย เป็นไร เราหาต่อ แต่เราก็เจอสีฟ้านะ ตกใจสีฟ้า โห ลงไปข้างล่าง เจอสีฟ้าเยอะเลย เดี๋ยวดูว่าเราจะขุดได้หรือเปล่า ตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่ ที่ขวานเงินเราใช้งานได้แล้วนะ ตอนแรกผมยังใช้งานไม่ได้นะ ผมก็ เก็บตังค์ให้ได้ 7,500 นะ เพื่อให้ได้ขวาน เงิน ขวานเหล็กของเรานะครับ มาเดี๋ยวเราขุดไปเรื่อยๆ ขุดไป ขุดเข้าไป ขุดจนกว่าจะเจอแร่ กิมมิคเกมนี้จากที่ผมเล่นนะครับ ก็จะใช้ map Fish นะครับ map Fish ที่เกมเป็นเกมตกปลาครับ ก็เราก็จะหาเบ็ดตกปลาที่มูลค่าแพงเข้ามาเรื่อยๆ ตกปลาที่มีมูลค่าขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เป็นเกมเก็บเลเวลแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ อุ้ย ตรงนี้มีสีฟ้า เราขุดไม่รู้จะลงได้ลึกกว่านี้หรือเปล่า เราต้องลองดู ถ้าเกิดเราไม่ได้แล้วก็อดนะครับ อุ้ย เราได้อะไรพิมพ์ เดี๋ยวผมจะขุดไปเรื่อยๆนะครับ ให้รู้ว่าเรา limit ได้ถึงขนาด โอ้ ตรงนี้มีแร่อยู่ ก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน ขุดไปเรื่อยๆ ขุดไปเรื่อยๆ นี่ครับ ขุดไปเรื่อยๆนะครับ อุ้ย เราเก็บของเขียวก่อน เพื่อที่เรามีตังค์จะไปซื้อเรดาร์ใหม่นะครับ ที่แพงขึ้น เผื่อจะได้ หาทรัพยากรแร่ ที่ราคาแพงขึ้นนะครับ โอ้ โอ้ ตรงนี้เราขุดได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเราจะขุดขึ้นไปนะ เราเห็นสีฟ้าอยู่ตรงนั้น อุ้ย อุ้ย อะไรร่วง เราได้แร่ดีบุกนะครับ ขุดไปเรื่อยๆครับ โอ้ โหเราไปไม่ได้เราติดอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราหาทางขึ้นกันเจาะขึ้นไปกัน ขึ้นไปกัน อ๋อเจาะไงดีเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวเราเจาะขึ้นไปกัน โอ้ แล้วอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเราหลุดไปครับ บางทีแร่เราหาไม่เจอครับ เราก็ต้องไปหาคนใหม่ครับเดี๋ยวเราลองมุมนี้ดู มุมนี้ดู ขุดขึ้นไป เราก็เดินขึ้นไปแล้วขุดขึ้นไปครับ เราเดินขึ้นไปแล้วขุดขึ้นไป เฮ้ยเราต้องได้ของฟ้า จริงๆผมอยากได้ของชมพูอีกนะแต่ผมยังไม่เจอเลย ได้แล้ว อ๋อ เหมือนสีฟ้าเราร่วงปะ ใช่ไหม ใช่ไหม เหมือนสีฟ้าร่วง เห็นไหมเราได้แพลตินัมนะครับ เรามาขุดต่อเราเห็นสีฟ้าอีกจุดหนึ่งละ เราต้องหาแร่แพงๆนะเพื่อที่เราสามารถ เอาเงินเราเนี่ย ไปซื้อขวานที่มีมูลค่าสูงขึ้นแล้วก็จะได้ ขุดเหมืองให้ได้ลึกขึ้นนะครับ ผมไม่รู้ว่าแบบนี้จะมีแบบไหนเหมือนมันเป็นแบบฟลิปหรือเปล่านะ แต่ก็ ลองเล่นดูครับ โอเค ขุดไป ตอนนี้ ได้อะไรเอาหมด เพราะเรามีตังค์อยู่1,000 โอ้ย เดี๋ยวตกไปลึก ตกไปลึกเดี๋ยวเราต้องไปจุดเริ่มต้นใหม่เดี๋ยวเราต้องมาหาที่ใหม่ โอ้ มีสีฟ้าข้างล่างนะครับเราลองขุดดูเนาะ เราได้เพชรครับ โอเค เราเจอสีฟ้าอีกแล้ว เราก็จะขุดไปเรื่อยๆนะครับ เราขุดในจุดที่ใกล้ๆกันนะ บางทีจะมีจุด คนที่เขาขุดเอาไว้อยู่นะเราก็สามารถมาหาได้นะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องออก มาขุดนะ แต่ก็บางที ถ้าเกิดเราเป็นเริ่มต้นอย่างผมเนี่ยเราจะไม่สามารถขุด ในจุดที่ลึกๆได้นะครับ มันจะมีลิมิตของตัวขวานอยู่นะ แล้วสีฟ้าแล้วขุดลงไปเลย เราจะดูว่าเราได้ limit แค่ไหนนะครับ อุ้ย นี่ไงครับอย่างที่ผมบอกครับ limit เราได้แค่นี้นะครับ ลงมาไม่ได้แล้ว ในกรณีที่เรา เป็นอุโมงค์ถ้ำนี้ครับแล้วเราโดดขึ้นไปไม่ได้นะครับ เราสามารถกดปุ่มกลับ สู่พื้นดินได้นะ แล้วก็เราสามารถดูของในกระเป๋าเราได้ว่าเราตอนนี้มีอะไรแล้วบ้างมีขวานอะไรแล้วบ้าง ตอนนี้เราใช้เหล็กอยู่นะ เรามีเรดาร์นะครับ ว่าเรามีเรดาร์อะไรบ้าง นะในระบบเขาเรียกว่าหอกนะครับ แล้วก็มีสว่านนะแล้วก็มีในมอนไนท์นะระเบิดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราขายได้เท่าไหร่ อย่างกระดูกไดโนเสาร์เนี่ยเราจะดูว่าเราขายได้เท่าไหร่นะ โอ้ได้325นะ อันนี้เป็น แร่สีเขียวขุ่นนะครับ แล้วก็เราสามารถจะขายได้ สินค้าภายในคลังทั้งหมดของเราได้นะครับแต่เราต้องระวังนะ ถ้าเกิดเราขายหมดเนี่ยเราอาจจะขายแร่ที่ สำคัญก็ได้นะ เพราะบางทีอ่ะแร่เราได้เก็บแร่แล้วอ่ะเราสามารถ มาหาช่างตีเหล็กเพื่อสร้างขวานได้นะครับ แต่ทีเนี้ยเราเพิ่งจุดเริ่มต้นนะเรายังหาพวกชิ้นส่วนพวกนี้ไม่ได้นะครับ โอเค รู้มีขวานอะไรที่มากกว่านี้ไหมเนี่ย ไม่มีแล้วนะครับ จากจุดนี้เราอาจจะต้อง เก็บ เงินให้มากๆนะครับเพื่อที่ว่า เราจะไปซื้อขวานที่แพงกว่านี้นะครับ ที่อยู่ด้านในนะครับตอนนี้เรามีเงินอยู่ 4,826 นะครับ เดี๋ยวต้องเก็บ ค้นหาเพชรนี้ให้ได้นะ โอเค พื้นขุดไม่ได้นะครับ นี่ครับก็จะมี ตัวละครต่างๆนะครับ อันนี้คืออะไรเดี๋ยวเราต้องดูก่อน อ๋อเราสามารถอัปเกรดได้นะ อ๋อ อัปเกรดโอเค นี่เราผมก็มาสุ่มเล่นนะ ก็ไม่รู้อะไรบ้างมากนะครับ ในกรณีคนที่เล่น PC นะครับ กดปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับเราก็จะดูว่าเรามีไอเทมอะไรที่อยู่ในกระเป๋าเราบ้างนะที่เราเก็บเป็นแร่นะครับ มาดูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเดินเลาะๆดูทั่วๆอุ้ยตรงนี้มีสีฟ้าเดี๋ยวผมขอพูดก่อน ขอพูดก่อน โบ๊ะบะโบ๊ะบะเข้าไป โบ๊ะบะว่า เราได้แร่ อเมทิมนะครับ นี่คุณเห็นไหมเขาจะมีขวานสีม่วงนะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าตรงจุดไหนมีที่ขายหรือเปล่าครับ ตรงนี้จะขายสว่านนะครับ จะมีนักเจาะนะ ขายสว่าน สว่านในราคาเริ่มต้นเดี๋ยวผมต้องดูนะครับอยู่ที่ 25,000 นะครับ 50,000 นะครับแล้วก็เป็น Robux นะครับ349 Robux นะครับ ตอนนี้เราจะไม่เสียตังค์เล่นนะครับ ผมจะเน้นไม่เสียตังค์เล่นนะครับ เราจะ เล่นแบบผู้ไม่ต้องเติมเงินนะครับ อ๋อเราต้องมีกุญแจนะ โอ้แล้วเราต้อง เลเวล50ได้ปะ ระดับ50นะ โอเค ตรงนี้มีสีฟ้า แล้วตรงนี้มีนี่นะครับมีเรดาร์นะครับ เรดาร์ที่เป็นราคาแพงขึ้นไปอีกนะครับ 45,000 มรกตนะครับแล้วก็ 200,000 นะครับ โอเค ครับเห็นไหมครับ จะมีเยอะแยะไปหมดเลย ตอนนี้ผมก็ เป็นผู้เล่นเริ่มต้นนะครับแล้วก็ดูว่า เราสามารถ เล่นอะไรได้บ้างนะ ตอนนี้ผมก็ เล่นแบบผู้ไม่รู้เลยนะครับ เหมืองลึกขึ้นไปเพื่อหาไอเทมที่ยากขึ้น มาดู คนนี้เป็นคนรับซื้อแร่นะครับ ใช่หรือเปล่า พ่อค้าทำไมคุณไม่มีของที่เพิ่มเติม โอเคช่างมันเราไม่ต้องสนใจ เดี๋ยวเขานี่ครับตรงนี้ก็จะเป็น ขาย ขาย ขวานแล้วนะครับในมูลค่าที่สูงขึ้นนะเพื่อให้เจาะได้ลึกขึ้นนะครับ ก็ยังมีคนที่มาขุดกันอยู่นะครับเลเวลเริ่มต้นเหมือนกับผมนะครับ เดี๋ยวเราต้อง ไปให้ลึกขึ้นนะครับมากกว่าเดิมนะครับ เพื่อหาแร่นะครับ เดี๋ยวหามุมดีๆนะครับเนี่ยมีคนเจาะเอาไว้แล้วก็ตามเข้าไป แต่เราจะไปมุมนี้นะครับ ไป ไปเรื่อยๆครับ มาเรามาเล่นกัน เวลาเราขุดนะครับเราก็กด เรดาร์ไปด้วยนะครับเพื่อที่เรารู้ทิศทางว่า แร่ที่ราคาแพงๆอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราต้องเก็บเงินให้ได้ เพื่อซื้อเรดาร์เพชรนะครับ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่า เราต้องหาแร่ที่แพงที่ขึ้น ตรงไหนอีกนะครับ แต่เขาบอกยิ่งลึกยิ่งแพงนะครับเราก็จะไปลึกๆนะครับ นะครับมีแร่รีบุกนะครับ แล้วก็เจาะไปเรื่อยๆ แล้วขุดต่อไปแล้วก็ขุดต่อไปขุดต่อไป นี่ครับถึงชั้นเหล็กแล้วนะครับ ครับชั้นเหล็กจะเป็นเงาๆหน่อยนะ แล้วก็หาแถวๆโซนนี้แหละ ไม่ต้องไปลึกมาก หาไปเรื่อยๆ เพื่อนๆไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรก็สามารถ เล่นตามผมได้นะอุ๊ยเราเจอตกใจสีชมพู อุ๊ย2จุดเลย เดี๋ยวต้องขุดก่อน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 1 เมตร1 เมตร1 เมตร 1 เมตร อ้าย เราได้ที่ฟอสซิลนะครับ จุดนึงอยู่ไหน โอ้ ผมตื่นเต้นมากเลยเพราะนานๆทีผมจะเจอครับ คนที่เล่นมานานแล้วก็อาจจะ เห็นจนเบื่อแล้วนะครับ แต่ผมเป็นผู้เล่นเริ่มต้นนะครับ แล้วก็โอ้ รถไฟที่สูญหาย อะไรอ่ะ เดี๋ยวเรา ยกได้ไหม ไอเทมสามารถล็อกได้ไหม ล็อกก่อน เดี๋ยวล็อกก่อนไว้ก่อนนะครับ แล้วเราจะย้ายเข้าช่องนี้ยังไงอะครับ โอเค อ๋อ ต้องลากอย่างนี้ครับ เพื่อนต้องลากเอาจากช่องเข้าใส่กระเป๋าก่อนนะครับ ถึงจะลากเข้ามาในนี้ได้ครับ เดี๋ยวเราต้องดูว่า โอ้ ชิ้นใหญ่เลยครับ โอ้ น้ำหนักอยู่ที่ 552 กิโล เป็นคนจริงนี่ยกไม่ขึ้นนะครับเนี่ย เรานี่เป็น เฮอร์คิวลิสนะครับ อ๋อ แล้วเราก็ได้รางรถไฟที่สูญหายนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาขุดเจาะต่อนะครับ หามุมเรดาร์ให้ดีๆก่อน มา เราไปสีเขียวก่อนครับ โอ้ ตรงนั้นมีสีฟ้านะครับ เดี๋ยวเราต้องขุดไปขึ้นไปก่อน เราต้องได้แน่ๆ นี่สีฟ้าละ เราต้องกดไปด้วยหาไปด้วยนะครับ เพราะเราเป็น นักขุดแร่มืออาชีพ โอ้ โอ้ เราต้องเอียงมุมนะครับ เล่นไปเรื่อยๆครับ เพื่อนๆมีเกมอะไรที่แนะนำสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ถ้าเกิดเข้ามาดูคลิปของผมนะครับ ผมหลังจากที่ไลฟ์สดแล้วผมก็จะ มาลงใน YouTube เลยนะครับ เราจะไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นครับ เราจะเรียวๆอย่างเงี้ยครับ เพราะว่า ผมเป็น ชาวหนุ่ม วัยไม่มีเวลานะครับ เราจะมีเวลาเล่นในช่วงวันที่เราหยุดนะครับ แล้วก็หาความสุข กับการเล่นเกมนะครับ อุ๊ย ตรงนี้ มีสีเขียว อุ๊ย มีตาทางเดินเก่าว่ะ โอ้ ยิ่งลึกเนาะ โอเค เราไปต่อครับ โอ้เราเจอแร่ทับทิมอีกแล้ว มาไปเรื่อยๆเราขุดไปเรื่อยๆเราเป็นนักขุดไปเรื่อยๆ มาตอนนี้เราเลเวล25แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า แร่สีชมพูเราราคาจะประมาณเท่าไหร่เราจะมี นัก ประเมินราคานะครับ ฟอสซิลเราจะได้เท่าไหร่นะครับ ฟอสซิลเราอันนี้ลดโอ้ได้840เลยนะครับ แพงจากที่ผมเคยหาไว้ได้เลยนะ โอ้อันนี้ก็ได้658นะครับ มาเดี๋ยวเราจะขายหมดเลยเพราะว่า น่าจะไม่มีไอเทมไหนที่ว่ามีมูลค่าที่เราควรจะเก็บไว้นะครับตอนนี้เราได้ เงินทั้งหมด 7,631 แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะดูว่าพอซื้อหรือเปล่าโอ้ใช้เงินตั้ง 9,000 นะครับ โอเค เพื่อนๆว่าไงครับเกมเหมืองแร่เป็นเกมที่น่าเล่นไหมครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรก็สามารถเข้ามา เล่นเกมนี้ได้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ ผมต้องลาแล้วนะครับสวัสดีครับ